สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดี คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเด้อค่ะเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาวน้อยทุกทุกท่าน มื้อนี้แอดมินหนูน้อยลงคลิปสายท่านผู้ชมพ่อพ่อแม่แม่หลายท่านเพิ่นกระถาแล้ว เอา สำหรับคลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะ มาสาแต่กะมาเด้อท่านผู้ชม ถ้าแอดมินหนูน้อยจ้ากหน่อยท่านผู้ชม สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะแตกอีกแล้วท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวม3ตัวแตกอีกแล้วท่านผู้ชม ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูก3ตัว สำหรับชุด3ตัวนี่เด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยว่า บ่ต้องคูณ6กับ กะได้มันหมดหลายท่านผู้ชม โตดไว้ ถึงจะไป3รอบกับบ่ขาดทุนเด้อค่ะเด้อ ก็ยังดีช่วงนี้มาตั้งแต่รอบแรกเนาะค่ะเนาะพิเศษพิเศษมาบ่อยมากเลย3ตัวนี้บ่ต้องไป2รอบ3รอบเด้อค่ะเด้อถ้าได้แล้วคือหยุดเลยสำหรับชุด3ตัวนี้ ถ้าเขาพิเศษปกติแล้ว VIP ก็บ่ต้องไปเด้อค่ะเด้อบัดที่นี่ท่านผู้ชม ถ้า3ตัวหลุดมือใด ให้หยุดเด้อค่ะเด้อมือต่อไปให้หยุดก่อนอย่าเฝ้าลงทุน เพราะว่าชุด3ตัวนี้ถ้าหลุดแล้ว มันก็จะหลุดหลายมือเด้ท่านผู้ชมแม่นลงไปมันก็สิเสียเงิน เด้อค่ะเด้อ เอาดีใจกับทุกท่านที่ถือแต่ว่ามื้อนี้ก็ยังไปได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันยังบ่หลุดท่านผู้ชม7วันติดแล้วนะคะชุด2ตัวฮานอยมารวมเด่น1กับ2 1กับ2ท่านผู้ชม1กับ2มาครบ เมื่อวานเจาะ2มาอยู่แต่ว่ามาเบิ่นเนาะค่ะเนาะ2มาอยู่แต่ว่ามาเบิ่นก็ถือว่าเลขเด่นมาครบเด้อค่ะเด้อ เลขเด่นนี่ถือว่ามาครบยังไม่หลุดนะคะ เข้าไปที่18วิเคราะห์ไปผิดทางอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่า3ตัวแตก เข้า83รอบ VIP เข้าใน6คู่เด่นเน้นเจาะอยู่ท่านผู้ชม28 27บอมา ดีใจกับทุกท่านเด้อค่ะเด้อที่ถือเมื่อวานนี้ก็แตกไปทั้ง2รอบนะคะเนาะ ได้แล้วคือหยุดเมื่อวานนี้แอดมินหน่อยบอก พ่อพ่อแม่แม่ FC ว่ารอบพิเศษบ่ต้องลง รออัดรอบปกติ เป็นจั่งใดล่ะท่านผู้ชมรอบปกติบ่มา วิเคราะห์ไปผิดทาง เลขบ่ยอมเปลี่ยนทาง แถม3ตัวแตกพร้อมเมื่อวานนี้ คุณพ่อในกลุ่มกะบ่ได้เหลือตนอีพ่อเด้บัดนี้อีพ่อก็มาลงอัดรอบปกติ โอ้ยบัดที่นี่แอดมินหนูน้อยสิบ่บอกแล้วเด้อค่ะเด้อ ไปเลยรอบพิเศษลงเลยเด้อค่ะเด้อพิเศษไม่มาก็ตามปกติปกติไม่มาก็คือตาม VIP รอบ VIP นี่ถ้ามารอบเดียวคู่เดียวขาดทุนเด้อท่านผู้ชมเฮ็ดจังใดให้เจ้าของขาดทุนหน่อยที่สุดเด้อค่ะเด้อขาดทุนแต่ว่าขอให้ได้ทุนคืนจักหน่อยเฮ็ดให้เจ้าของได้ขาดทุนหน่อยที่สุดเด้อค่ะเด้อบัดที่นี้ท่านผู้ชม เลขเดินทางมา7วันติดแล้วเด้อค่ะเด้อ7วันติดแล้วเด้อท่านผู้ชมสำหรับฮานอยชุดวิน15คู่วินนี่7วันติดเมื่อวานนะคะสิเดินต่อบ่ท่านผู้ชม เอามาเบิ่งรับชมไปนำกันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบอย่าลืมกดติดตามไว้ท่านผู้ชมบ่มักผ่านเมื่อวานนี้คุณแม่ FC เพิ่นก็ถึก3โตอีกละท่านผู้ชมฮานอยมาร่วมอีแม่เพิ่นก็ใจดีดีเด้อท่านผู้ชมโอนค่าน้ำชากาแฟค่าสมุดปากกามาให้แอดมินหนูน้อยแอดมินหนูน้อยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอให้คุณแม่เฮงๆปังๆรวยๆเสมอเด้อค่ะเด้ออีแม่ได้ยามใดก็โอนยามนั้นเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยได้ถามว่าแม่ได้ซุมื้อบ่แม่ได้ซุมื้อถ้าเลขเขานะ3ตัวแม่ไปโตด10 20 บาทแม่เพิ่นไปโตดเด้ท่านผู้ชมเพิ่นสิบ่ไปตรงถ้าเฮาไปโตดเด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสิเว้าสู่ฟังบ่ต้องไปตรงถ้าเฮาไปโตดเนี่ยมันสิมี20คู่3รอบแม่นบ่ถ้าเฮาไป5บาทถ้าเฮาถือโตด5บาทเฮาได้กำไร600กว่าบาทเด้ท่านผู้ชม600กว่าบาทบัดที่นี่โตดไป3รอบจังได๋ก็บ่ขาดทุนแต่ว่าให้ลงรอบพิเศษก่อนเด้ท่านผู้ชมถ้ารอบพิเศษออกแล้วบ่มาก็ค่อยตามต่อถ้าปกติบ่มาก็ตาม VIP ถ้า VIP บ่มาก็คือหลุดเด้ท่านผู้ชมเพราะว่า3ตัวเฮาเอาแน่เอานอนบ่ได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าช่วงนี้มันเข้าดีเฮาก็ลงไว้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเลข3ตัวแอดมินถ้าเข้าก็สิเข้าติดๆจนกว่าเขาสิหลุดท่านผู้ชมหลุดแล้วก็คือหยุดรอให้เลขเข้าจังเล่นมันเป็นจังซี่เด้อค่ะเด้อเป็นจังซี่ท่านผู้ชม ตาละ5 บาท 10 บาท 20 บาทไป3รอบยังไงก็ไม่ขาดทุนนะคะท่านใดที่มัก3ตัวนะคะเนาะนี่ละท่านผู้ชมชุด3ตัวว่าหลายคุณพ่อคุณแม่เป็นหยังเพิ่นคือได้กำไรเพิ่นบ่ได้เล่นตรงโต๊ดคูณ6กับเด้อค่ะเด้อ เพิ่นเล่นโต๊ดอย่างเดียว ก็ไม่ขาดทุนเด้อท่านผู้ชมเฮาก็บ่ต้องหวังหลายเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาไปหมดมันสิได้อยู่บ่ท่านผู้ชม ถ้าเลขมามันก็ได้อยู่มันก็ได้หลายอยู่แต่ว่าถ้าเลขบ่มามันเสียหลาย เอาคือจังแอดมินหน่อยว่าท่านใดทุนหน่อยก็คือ5 บาทเด้อค่ะเด้อ5 บาท โต๊ดอย่างเดียวนะคะโต๊ด5 บาทก็จะได้กำไร600ถ้าไป3รอบจังได๋เฮาก็เบิด แค่300เด้อท่านผู้ชม เอาคุณพ่อคุณแม่เข้าใจเนาะค่ะเนาะอย่าให้แอดมินหน่อยบอกคักหลายท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาสิปิดช่องแอดมินหน่อยเอาบัดที่นี้มาเบิ่งทางเลขกันเลยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เป็นตาลงทุนเป็นตามาบ่ท่านผู้ชม แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ 23 กรกฎาคม 2567 เลขเด่นจับวินนะคะคลิปหน้าพอกันกับลาวพัฒนาท่านผู้ชมคลิปนี้เอาฮานอยมัดรวมกันก่อนจังเว้าเรื่องลาวพัฒนาคลิปหน้าท่านผู้ชม เลขเด่นจับวิน783 490นะคะเลขเด่นจับวินนะคะ เด่น7กับ8อยากสิบอกว่า7กับ8วันนี้ไม่เด่นเลยนะคะ แต่ว่าตามสูตรแล้วมันเด่นแต่ไม่เด่นประจำวันนะคะ จำเป็นต้องดึงออกมาเป็นเลขเด่นยังไงก็มา แน่นอน1ตัวถ้าเลขบหลุดเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเลข เดินทางยาวมา7วันติดแล้ว15คู่วินนะคะ78มาเบิงแอดมินหน่อยวิเคราะห์เลขไปน้ำกันเด้อท่านผู้ชม ไปน้ำกันกับ พ่อแม่พี่น้องนั่นล่ะท่านผู้ชม78 73 74 79 70 83 84 89 80 34 39 30 49 40และ90นะคะ บัดที่นี้ท่านผู้ชมมาเบิ่งว่าแอดมินหน่อยสิเจาะให้แบบใดท่านผู้ชมเด่นประจำวันนะคะเด่นประจำวันวันนี้ก็คือวันอังคารมื้อนี้วันอังคารอย่าลืมเด้อท่านผู้ชม แนวทางฮานอยมัดรวมแอดมินหน่อยมันสิสอบหลุดอยู่เด้วันอังคาร เด่นแต่ว่ามื้อนี้เด่นมา ค่อนข้าง 90% เด้อท่านผู้ชม เด่นประจำวันมาชนกับในสูตรก็คือ3 0 9 บอชนกับเด่นเลยเด้ท่านผู้ชมไม่ชนกับเด่น แต่ชนกับในสูตร เด่น7และ8แอดมินหน่อยเจาะให้ที่8เด้อท่านผู้ชม6คู่เด่นเน้นเจาะนะคะ83 84 89 80 73และ70นะคะสิเจาะแตกบ่ท่านผู้ชมแอดมินหน่อยสิเจาะแตกบ่มื้อนี้2คู่วัดใจคือ89กับ80นะคะ มื้อนี้ แอดมินวัดศูนย์ต้องมาเด้อท่านผู้ชมศูนย์ต้องมา อันนั้นคือความฝันเด้อค่ะเด้อแต่ว่าในสูตรนี่มันบ่แม่นความฝัน แอดมินหนูน้อยบ่ได้เจาะติดศูนย์ให้เมื่อคืนนี่ฝันได้ศูนย์นะท่านผู้ชมจักศูนย์อีหยังแต่ว่าได้00คุณพ่อคุณแม่ซื้อติดศูนย์ไว้นำแน่เด้อค่ะเด้อติดศูนย์ด้วยนะคะ40 30 90เนี่ยเจาะให้แต่70กับ80ท่านผู้ชม เมื่อคืนนี่ฝันว่าได้0 0 0ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อต่อไปจะเป็นชุด3ตัว3ตัว20คู่ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอน1คู่นะคะ เมื่อนี้ถ้าเลขมายังหน่อยๆนะท่านผู้ชม กสิคู่เดียวเท่านั้นเด้อค่ะเด้อคู่เดียวเท่านั้นได้แล้วหยุดทันที พิเศษพิเศษสิมาอีกบ่ท่านผู้ชมถ้าพิเศษบ่มารอบปกติอัดได้เด้อค่ะเด้อปกติอัดได้เมื่อวานนี้ปกติบ่มา3ตัวมื้อนี้เล่นได้เด้อค่ะเด้อ5 บาท 10 บาทท่านผู้ชมโตดไว้ บ่ต้อง คูณ6กับท่านผู้ชมมันเบิดหลายโตด ก็น่าจะได้กำไร หลายเติบอยู่ดอกท่านผู้ชมถ้าเฮาคูณ6กับมันเบิดหลายเด้อค่ะเด้อโตดไว้ตาละ5 ละ 10ได้กำไรแน่นอนท่านผู้ชม3ตัว20คู่ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอน1คู่นะคะไป3รอบถือคู่หนึ่ง ก็ได้กำไรบ่ขาดทุนเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีก็ทักไลน์มาเด้อค่ะเด้อ 0926325513 หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะแอดมินหนูน้อยปักลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางแอดมินหนูน้อยว่างให้ฟรี ทางกลุ่มไลน์และทางช่อง YouTube นะคะ เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่เข้ากลุ่มเข้าไปแล้ว ถ้าว่าเสียงมันดังกับปิดเสียงไว้เด้อค่ะเด้อทักไลน์เข้ามาอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามานำท่านผู้ชม สั่งสบู่กาแฟยาสีฟัน 0926325513 นะคะ สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ แพ็คละ 190 บาท กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพกล่องละ 225 บาท จะมีโมโนบำรุงสายตานะคะ เขาชะงมแก้ปวดเมื่อยนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ มาสั่งยาสีฟันสมุนไพรนำแอดมินหนูน้อยไปใส่เด้อท่านผู้ชม ยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้หลอดละ 190 บาท ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก 7 ขวบขึ้นไปนะคะ ท่านใดที่จะสั่งกะทักไลน์มาเด้อค่ะเด้อหรือโทร สุดท้ายนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ